ผู้ชายผู้ชายเขาจะพูดคำว่าครับ ขึ้นตอกท้ายด้วยว่า
อีอี
ค่ะทุกคนเอ่อเดี๋ยวเกมต่อไปนะคะ จะเป็นเกมเอ่อใบ้คำนะคะ ก็คือห้ามพูดคำที่อยู่บนหัวของตัวเองนะคะ ก็คือถ้าถ้าใครพูดก็คือปรับแพ้ แล้วก็คนสุดท้ายก็คือต้องทายให้ถูกนะคะ ว่าบนหัวนี้คือเป็นคำว่าอะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะก็ได้คำถามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปให้
<laughs>
น้องๆ พี่ๆ เล่นกันนะคะ ใครจะได้คำถามอะไรไปเดินค่ะ โอเคอ่ะ
หนึ่งพันบาทไหม
อ่ะ สแกนก่อนเธอโอเคเอาไปไว้เล่นได้ของงานดู
อันนี้คำของผมนะ <laughs>
โอเค
เอ้ย
เดี๋ยวอ่ะพร้อมแล้วนะ
อ่ะ ครับ
ห้ามดูของตัวเองนะ
ครับ
อ่ะหนึ่งสองสาม
นี่อะไรก่อน
อ่ะ
เอาเลย
เอาต้นถามก่อนฮะ
ตอนนั้นไหมเปิด
เอาอิฟ
ไม่รู้ที่ว่า
ดูด้วย
อะไรไหม
ดูเลย
ยิบจะถามก่อนไหมฮะ
ไม่ดู มามาก่อนมาก่อน
อ่า ถ้ามีคำตอบนี้มันต้องมีอะไรก่อนอ่ะฮะ
คำตอบแล้วก็ คำตอบแล้วก็
อ่า
โยน
ฮะ
โยน คำตอบ
คำตอบ
ก่อนก่อนดีปิดคำตอบได้มีอะไรเป็นอะไร
อ่า
เอาเลยนะ
มันแบบอ่าประมาณว่าคุณครูคุณครูเขาคุณครูเขาอยู่หน้าชั้นแล้วคุณครูก็จะบอกว่าอ่านักเรียนตอบแต่ว่ามันจะต้องมีแต่มันจะต้องมีคำอะไรก่อน
ครับ ครับ
ฮะ
สาม
เออเออ
ฮะ
เออ
ถาม
เปแล้ว
สาม
แพ้มีถาม
เปแล้วนะคะน้องยิบ
อ่าสอน
ไปแล้วหนึ่ง
สอนสอนมีแฟนหรือยัง
ห้ามตอบคำตัวเองนะ
เอาให้สอนตอบว่ามีหรือไม่มี ไม่มีโอเคอ่าเออสอน สอนสอนอ่าภาษาอังกฤษ yes yes แปลว่าอะไรภาษาไทย
ไม่เอาไม่มี
ฮะ
ไม่เอาไม่มี
เฮ้ย ไม่ใช่สิ yes ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
มัน
เออภาษาอังกฤษนะ ฮะเออ
โดนเลยล่ะ
โดน
พูดอ้าวคำที่อยู่บนหัวคือคำอะไรคะคุณ yibworawat
อ่าอันนี้ถามใช่ อะไรอ่ะ
เอาละเอาแล้วค่ะ
ใช่เออ
ตอบจะตอบถูกไหม
ใช่ ถามถามใช่ไหมถามใช่อันนี้น่าจะเป็นไม่หรือเปล่า
อะไรนะถูกต้อง
<laughs>
คุณ yibworawat ชนะนะคะตอนนี้
วู้ โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะหาคำให้ยากขึ้นกว่านี้พร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
มองว่า
เอาโทรศัพท์มานี่เลย
อ่ะ
เริ่มเกมที่สองนะ จะได้คำไหนกันบ้างนะคะ
ไม่ไปก่อนเลยอ่ะไปก่อนเลย
อ่านี่ห้องน้องอีฟ อีกอย่างเดี๋ยวนะ
ครับ
นี่เกมแรกผมชนะไปแล้วนะเนี่ย
อ่ะเกมที่สองเลย
เกมที่สอง
อ่า
อ่า
อ่าอย่าดูของตัวเองนะอย่าดูของตัวเอง
ไหนอ่ะ อ่า อ่า อ่ะ
อ่ะเริ่มได้
อ่ะ ให้ให้คนแพ้ถามก่อน <laughs> อ่าอ่ะถามมาเลย
หันหันมาให้กล้องดูหน่อย ทำอะไรกันบ้าง
ถามมาเลย
นี่นี่นี่ที่ที่เรายกมันอีกอย่างนี่ที่ผมจมมันอยู่อยู่กันผัวหน้าตา
เออหน้าตาดีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกแบบอีกแบบอีกแบบ
ตอบดิตอบ
ไหนตามใครบอกกันเรียกชื่อเลยตามใคร ถามใครพูดชื่อเลยจ้า
ไหนโชว์หน่อยสิ นู่นโชว์ไปที่กล้องนู่น
ถามใครพูดชื่อเลย
เนี่ย
รับ
วางวางแบบนี้หน้าผากเออ
คุยไหมนี่คุยมาเลย
ลองตามลองตามตามกันตามกัน ตามกัน
อะไรอยู่บนหัว
เอาอย่า นั่งนั่งวัว
นั่งวัว
ไม่ได้ไม่ได้มา
เล็กไปเลยใช่ดันเลย
สน
เวลาเวลามันเวลามันยิบตามไปไหนน้องตึงน้องจับเราแบบ
เดี๋ยว เราไปกินข้าวมาเดี๋ยว
อ่ะ
เราไปกินข้าวแล้วมา ฮะ
ที่ที่น้องจับเล่นบนเดือดบอกยิบตามไปที่น้องเราแบบ
นี่
น้องเราแบบ
ยิบอยากแค่บอกเลยเดี๋ยวมันรู้
ไอ้ก็เบื่อเออบอกยิบตามไปกินข้าวมาที่น้องเราแบบ
เขาบอกว่าอย่าตามไป
อันนี้นานอันนี้นานแน่นอน อันนี้นานแน่นอน
เอาเลยเอาเลยเริ่มเริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มรู้ทาง
เอ้ย
พูดแล้วพูดแบบชวนคุยก็ได
เฮ้ย้
ชีวิตประจำวัน
ของบังอะไรวะ
มันไม่ได้อยากเลยนะ
เวลาเต้น เวลาเต้นแต่งงานเต้นด้วยจุดจุดบนเรือ
หืม
จุดแบบ
จุดทีว่า
ทีแบบ แบบมือได้ไหม
เท่ๆเหรอ
แบบ มัน
จุดดูดี
ก็บางทีก็เองมา
นะ นานอันนี้นาน
อืม อ่ะ ผู้ชายผู้ชายเขาจะพูดคำว่าครับ ซึ่งตอกท้ายด้วยว่า
ครับอีอี ครับอีอีเหรอ
เออ
ไงเงียบสิ ตามไปเลยพูดไปเลยเราเรื่องในอดีตก็ได้
เป็นโควิดแล้ว
พี่ว่าตอนพี่วัยรุ่น
ครับ
พี่ว่าพี่ยิบยังไง พี่ไหม
น่ารัก
เกือบเร็วเกือบเร็ว
อืม
เกือบแล้ว
น่ารักอ่ะ
เกือบแล้ว มาต้องตั้งแล้วต้นจะต่อต้น
อืม อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะ ว่าพี่แบบหน้าตาน่ารักหรือเปล่า
อืมเอาได้ตายด้วยคำพูดตัวเองนี่แหละตัวเดี๋ยว
ฮะ ผมดกเชียวนะ
เออนั่นน่ะเลยลูก
เอ็นน้องเอ็นเอ็นน้องเวลาบางยิบตั้มพอเวลาไปกินได้มั้งเอ็นน้องชาวบ้านไม่รู้เลยเลยอ่ะ
ไม่รู้เลย
ไม่ <laughs>
เออ ไม่รู้
ไปเร็วไปเร็ว
โดนโดน
ไม่รู้
โอ้ยกู
เออ
มันยาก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 อันนี้ยากโอ้
ว่าแล้วต้องตาย
นะ ก็เจอใช่ไหม
เออ
ไหนอยู่นะ เอ้ย
เอาตัว เอาตอนเรียกร่องกันแล้ว
อิฟกินข้าวยังอ่ะ
อ่ะ
อิฟกินข้าวยัง
อาบน้ำเลยเจ้า
ฮะ
อาบน้ำเลย
อิฟกินข้าวยัง
อาบน้ำเลย แล้วเวลาวันนี้แต่งงานแล้วเนาะผมไปอยู่อยู่ล้อกันเนาะ
ทำไมต้องหันไปหันหันไปที่กล้องนู่นนี่
อยู่ล้อกันว่ะเวลาแต่งงาน
อืมนั่นเนี่ย แต่ว่าอันนั้นนะ พอเวลาแต่งงานนี่จังจังนั้นเขาจะมาเซ็ตเนาะเซ็ตก็จะมาเซ็ตไอ้ดีจะเขียนคิวเขียนได้ไหมเนี่ย
แต่ผมแบบโล่ๆเลยแต่ผม
เออ ใช่ไหม เออ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
ไป
ฮะ
เองมันเตะตัวนี้
เอาเหลืออีกสองนาที
แล้วแล้วอิฟจะไปเหนือคลองไหมพรุ่งนี้
ไม่แน่ใจดิ
ต้องไปอีกคนหนึ่ง
ไปไม่ไป
โควิดโควิด
กูเลยยาว กูเลยยาว
อีกสองนาทีนะ
อีกสองนาที โอ้ยมันรู้แล้วไงมันเลยไม่พูด
เวลาเต้นได้รู้เต้นต่ำแบบ โลโลเก๊กๆมา
ทีที ยิบ
อ่ะ
ซัน ฮะ เรียกไม่เพราะเลยวันนี้โอ้ยเวลาคุณครูเรียก อ่าอะไรชื่อชื่อชื่ออะไร
ครับ
ฮะ
มาครับ
ไม่ใช่ชื่อชื่ออิฟใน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 โรงเรียนอิฟชื่ออะไรนะ
ญี่ปุ่น
นิพนธ์อ่ะนิพนธ์รายใหญ่มาไหม เด็กชายนิพนธ์รายใหญ่มาไหม และนักเรียนจะต้องตอบว่า
มาครับ
ฮะ
มาครับ
ไอโน่ ลีโต้
ฮะ
ลีโต้
เลโต้
ลีโต้
เลโต้
ลีโต้
เลโต้
ไม่ได้ติดต่อ
ไอ้ยิบนี่ลีโต้ ลีโต้
ว้าว
ติดต่อ
ลีโต้ ลีโต้โรที่
หนึ่งนาทีสุดท้ายนะคะ เอาเร็วเอาเร็ว
ยิบครับ ยิบ
ฮะ
ยิบครับ
เอออยากวันนั้นแหละ
โอ้ยตันเลยครับทุกคนตอนนี้
เออ
โอ้ย
หนึ่งนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้าย
โควิดตามมา
เวลาจนไปเที่ยวจนไปจุดล่อๆเนาะ
หืม
เวลาไปเที่ยวจุดล่อ
โอ้น่ารักน่ารัก อ่ะสวยจะอยู่สวยอยู่เนี่ย เออ
อ่ะสิบ
ๆเอ
เก้า
เก้าแปด
อ
แปด
เจ็ด
เจ็ดหก
หกห้า
ห้า
จบจบอะไร
สี่
สี่
จบ
จบจบ
สาม
สามสองหนึ่ง
สอง หนึ่ง
เอาพูดพูดมาค่ะ รู้ไหมคำตัวเองคำอะไร
รอ
เออเนอะ
เอาบังอ่ะ
ครับ
ไม่รู้ที่
ฮะ
ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ปักยิบจานะ
ผมไม่ผมผม
เออ
เออมันยังมึนอยู่เลย
โอเคนะคะ
เอ้ย
เกมที่สอง
หล่อ อะ
เกมที่สองคุณ yibworawat ชนะไปอีกแล้วนะคะ ส่วนน้องยิบก็แพ้ไปนะคะ
ครับผมเอาเป็นว่าแล้วก็กลับมาเจอกับคลิปใหม่ๆนะครับในวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์ หรือไม่ก็วันเสาร์นะฮะก็แล้วแต่อารมณ์นะฮะว่าจะลงตอนไหนก็รอติดตามชมกันเลยกันนะฮะกับช่อง yibworawat นะฮะและสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย